พยาบาลใช่ไหมกินยาต้านไวรัส หลังจากฉีดวัคซีนแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง เอ วาย วาย อี เอส นะครับ Longboat and Bonsai by อี เอส นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เบื้องต้นนะครับก็จะเห็นวิธีการทำนะครับ เหล็กนะครับสำหรับเชื่อมโขนนะครับเหล็กฉากนะครับ ซึ่งก็ ทำมาจากลวดนะครับลวดพันสายไฟแบบชนิดแบนนะครับ แล้วก็ มีการวัดนะครับขนาดนะครับแล้วก็อันนี้ผมตัดเนี่ยนะครับก็คือกาวสองหน้าบางนะครับเหตุผลเพราะใช้อะไรครับ เวลาเราจะไป เอาติดที่เรือก่อนที่เราจะใช้กาวร้อนเนี่ยมันจะสะดวกนะครับ สำหรับ เวลาเราเคลื่อนนะครับเพราะว่าแน่นอนครับเวลาเราไปทำเนี่ยนะครับ มันยังไม่ได้ตามที่เราต้องการแน่นอนนะครับก็ลักษณะง่ายๆทำแบบนี้ครับตัดเป็นชิ้นเล็กๆครับไม่ต้องตัดเป็นชิ้นใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ติดไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับเราก็จะนำไปติดที่โขนก่อนนะครับก็เอาไปเชื่อมโขนก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับผม ไม่ยากนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับไม่ใหญ่นะครับผม โอเค อันนี้ก็เหลือไปติดตั้งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับเพื่อที่จะได้ เป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจทำโมเดลเรือยาวจำลองนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นะคะก็จะมีมาตรการออกมาเน้นช่วยกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยไปตามอาการเนี่ยเดี๋ยวจะหายไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาลก็ได้ ที่บ้านก็ได้แต่ถ้าเริ่มมีอาการที่มีรุนแรงขึ้นเหนื่อยหอบอันนั้นค่อยมาโรงพยาบาล ส่วนเรื่องการนับตัวเลขผู้ติดเชื้อด้วย เอ ที เค กับ อาร์ ที พี ซี อาร์ หมอบอกไม่จำเป็นต้องนับแล้วถ้าจะนับเนี่ยให้เฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงพอ ลองฟังดูค่ะ
ว่าเราเป็นไข้หวัดใหญ่มันต้องตื่นเต้นต้องไปโรงพยาบาลต้องไปตรวจต้องกินยาไปตรวจต้องกินยาหลังๆเรา คิดว่าเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วเรามีอาการไข้หวัดใหญ่เราก็รู้ว่าวันนั้นเราก็หายแล้วก็พักคิดว่า ยาลดไข้สองสามวันหายแล้วกลับไปทำงานไม่ต้องเป็นห่วงไข้หวัดใหญ่ไม่มีประโยชน์ อันนั้นคำว่าโรคประจำถิ่นหมายถึงว่า ไปเนี่ยก็เหมือนกับเป็นไข้หวัดชนิดหนึ่ง ไม่จำเป็นที่จะต้องไปไปไปดูว่ามันเป็นไข้หวัดจากโควิดหรือเป็นไข้หวัดจากไข้หวัดใหญ่
เอาละค่ะคุณผู้ชมส่วนที่ลำพูนนะคะมีกรณีของน้องเวฟอายุ สิบสี่ ปีเป็นเด็กม สี่ ที่โรงเรียนบ้าน ในโรงเรียนคุณนอนค่ะน้องเนี่ยล้มป่วยลงหลังจากฉีดวัคซีนเข็มที่สองซึ่งได้รับเป็นไฟเซอร์ไป คุณพ่อของน้องเวฟเล่าว่าตอนเป็นลูกมีร่างกายแข็งแรงแถมยังเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอีกด้วยก่อนจะล้มป่วยล้มป่วยเนี่ยน้องไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มแรกค่ะเป็นซิโนแวคในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หกสี่ รอบนั้นปวดแขนจากนั้นเนี่ยฉีดไฟเซอร์ เจ็ด ธันวาคม จากนั้น เจ็ด วันเริ่มไม่สบายปวดหัวมึนๆงงๆครูก็ให้ยาตามอาการนะคะคือให้น้องกินยาแก้ปวดแต่อาการไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทุกข์เพราะสามารถไปเข้าเรียนได้ ก็คือปวดหัวก็กินยาปวดหัวก็กินยายังคงไปโรงเรียนตามปกติจนถึงสิ้นปีค่ะน้องมีอาการตัวบวมเจ็บท้องถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ แพทย์วินิจฉัยบอกว่าน้องเป็นไตวายเฉียบพลันต้องเข้า ไอ ซี ยู ล้างไตสัปดาห์ละสองวัน ตรวจพบอาการเลือดออกช่องท้องต้องผ่าตัดลำไส้ถึงสองครั้งกลับมาล้างไต จากนั้นค่ะลูกก็มีอาการหนักขึ้นหนักขึ้นเลยคุณพ่อบอกว่าไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางและค่าใช้จ่าย ก็เลยขอคุณหมอบอกว่าพาน้องกลับมารักษาที่บ้านได้ไหม หมอบอกว่ารักษาได้เท่านี้ต่อไปให้รักษาที่โรงพยาบาลแม่ทาจะได้สะดวกทางบ้านเนี่ยก็ยังยืนยันขอเอาน้องกลับมาบ้านนะคะเพราะจะสะดวกกว่าคุณพ่อตั้งคำถามตัวโตๆถึงอาการป่วยของลูกค่ะว่าเป็นเอฟเฟกต์จากการฉีดวัคซีนใช่หรือไม่ค่ะ
ครับผม เพราะว่าอย่างโรคไตวายเฉียบพลันเนี่ยถ้าน้องเขาเป็น โรคไตเนี่ย ก่อนหน้านี้มันก็ต้องมีอาการใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีอะไรเลย ก็ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยก็เป็นไตวายเฉียบพลัน
ค่ะกรณีนี้ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามกับคุณหมอศูนย์สุขภาพสุริยะนันทพรนะคะคุณหมอสาธารณสุขจังหวัดลำพูนให้ข้อมูลว่าทางสบคเนี่ยทำเรื่องเพื่อขอรับเงินเยียวยาในกรณีได้รับผลกระทบจากวัคซีนไปตั้งแต่ เจ็ด มกราคมแล้วแต่เนื่องจากอาการของน้องยังไม่นิ่งค่ะซึ่งส่งผลต่อการพิจารณายอดเงิน พออาการไม่นิ่งเงินก็เลยยังไม่มาค่ะเขาบอกว่าตามระบบเนี่ยต้องรอการประเมินจากแพทย์ก่อนเพื่อให้การช่วยเหลือสอดคล้องกับความเป็นจริงมากที่สุดจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะคะแล้วตัวคุณหมอเองเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปดูแลน้องด้วยตัวเองค่ะ อ่ะเรื่องของค่าครองชีพกระทบความเป็นอยู่น้ำมันแพงมากตอนนี้นะหลายคนบอกว่าต้องทิ้งรถไว้ที่บ้านแล้วมั้งคะนั่งรถเมล์มาตามที่ท่านนายกบอกเนี่ยบอกว่าช่วยกันประหยัดหน่อยใช่ไหมรัฐมนตรีคลังก็บอกนะวันนี้ไปดูราคาน้ำมันกันหน่อยตกลิตรร้อยแล้วโอ้โหเห็นมานานมากเลยนะราคาตรงนี้คนขายค่ารถโพสต์นะคะบอกว่า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ